โอเคเดี๋ยวผมลองจะเปิดโปรเจคหลอดอ่าสปอตไลท์ดูนะว่าจะวางสว่างขนาดไหนปึ๊บ โอเคผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BBreeZe หรือว่า บี นั่นเองโอเคก็เดี๋ยวนี้น่าจะมารีวิวเป็นชุดอ่ารถทัวริ่งนะผมที่แบบออกทริปเดินทางอะไรเงี้ยนะก็เซตนี้นะบอกว่าถูกมากๆนะผมแล้วก็อ่าหาซื้อได้ทั่วไปแล้วก็หาไม่ยากด้วยนะผมเซตนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าชุดทัวริ่งที่เอาไว้ออกเดินทางสำหรับมอเตอร์ไซค์นะผมตัวนี้ผมใช้อยู่เวฟร้อยสิบไอนะปีสองพันสิบหกนะผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าว่าราคาจะอยู่ประมาณไหนนะผมโอเคเดี๋ยวไปดูเลยไปกันเลย ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง โอเคก็อันนี้จะเป็นชุดทัวริ่งผมนะตัวนี้นะนี่ประมาณนี้รถมอเตอร์ไซค์ก็จะประมาณนี้นะผมเป็นชุดทัวริ่งนะผมนี่จะมี rack นะผม rack ก็คือกล่องนี่แหละกล่องท้ายนี่นะครับแล้วก็จะมีชุดด้านหน้านิดหน่อยแต่ว่าเอ่อ crash bar เออ crash crash bar ผมไม่ได้ใส่นะตัวนี้ crash crash bar ไม่ได้ใส่ตัวนี้จะใส่เป็นพวกไฟแล้วก็เอ่อกระจกแล้วก็เป็นพวกบาร์นะตัวนี้บาร์ เป็นของตัวมูฟนะก็จะเป็นเซตประมาณนี้นะผมไม่ไม่เยอะนะแต่ว่าก็ออกทริปได้เลยนะผมโอเค <coughs> เดี๋ยวผมจะพาไปดูกล่องนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาดูราคาว่าราคาทั้งหมดมันจะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่นะโอเคเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะนั่นอันนี้จะเป็นประมาณนี้นะผมอ่า ตัวกล่องนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดไงวะ อ่าอันนี้ก็จะโอ้โหกว้างมากเลยนะผมตัวนี้ สำหรับแบบใส่ขากล้องได้เลยอะตัวตัวหนึ่งอะขากล้องตัวหนึ่งแล้วก็โอ้เยอะแยะมากมายนะผมแล้วก็หมวกกันน็อกได้สองใบด้วยนะผม อ่าประมาณนี้นะ อ่าประมาณนี้แล้วก็จะมี แหลกท้ายตรงนี้ แล้วก็จะมีชุดคนนั่งนะตัวนี้จะมีไว้อิงหน่อยนึงนะผมอิงเป็นแบบให้คนซ้อนอิงนะผมอ่าพิงอะไรเงี้ยประมาณนี้นะผม อ่าประมาณนี้นะผมก็เดี๋ยวมาดูด้านหน้าเราจะตีราคากันนะว่า ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะผมสำหรับเซตนี้นะ ไม่แพงไม่แพงนะผมไม่แพงแล้วก็ ตะกร้าจะเบี้ยวนิดหน่อยเพราะว่าน็อตมันหลุดแล้วนะผมโอเค เซตนี้ก็เอาไว้ออกแบบทริปทัวริ่งได้เลยนะผมง่ายๆนะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบอย่างดีมากอย่างดีทุกอย่างนะแบบอย่างดีเลยอ่ะเออไม่ใช่เป็นแบบพลาสติกก็แก๊กก็แก๊กนะผมโอเคเดี๋ยวดูกัน อ่าเดี๋ยวรีวิวกันก่อนเลย อ่ะด้านหน้ากันก่อนเลยเนาะ <coughs> ด้านหน้านะผมตัวนี้นะนี่ไฟตัวนี้นะผมอ่า ไฟตัวนี้เป็นเหล็กนะตัวนี้ไม่ใช่เป็นพลาสติกนะตัวนี้นะผมอ่าผมล้มมาหลายรอบมาหลายเห็นปะมันจะมีรอยเห็นปะ อันนี้คือรอยที่ผมล้มมานะนี่ <laughs> อันนี้จะเป็นเหล็กนะผมไม่ไม่ใช่เป็นพลาสติกนะ อันนี้เป็นเหล็กนะไม่ใช่พลาสติกนะพวกนี้นะผมนี่ อันเนี้ยไม่ใช่เป็นแบบพลาสติกเป็นเหล็กล้วนๆนะผมตัวนี้กันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมน็อตขนาดน็อตยังเป็นเหล็กเลยอ่ะเออประมาณนี้นะผมอ่ะแต่มันจะมีบางตัวที่แบบเป็นพลาสติกนะผมอ่ะตัวเนี้ย คนแบบที่ซื้อมาแบบคู่ละแปดสิบอะไรเงี้ยมันจะเป็นพลาสติกนะแล้วก็ถ้าเป็นเหล็กอ่ะราคาไม่แตกต่างกันเยอะเลยนะผมตัวนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมลองจะเปิดโปรเจคหลอดอ่าสปอตไลท์ดูนะว่าจะวางสว่างขนาดไหนปึ๊บ ปึ๊บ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 โอ้โหแบบ โอเคเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมลองกดราคาดูเลยนะผมจะกดลองกดราคาดูไปตามเลยนะโอเคประมาณนี้นะ ตัวไฟนะไฟคู่นี้นะผมคู่นี้นะ คู่นี้สองข้างนะสองข้างก็ประมาณผมใช้อยู่ประมาณ อ่าตีไปร้อยเก้าสิบแล้วกันนะผมคู่นี้นะผมร้อยเก้าสิบนะ อ่าประมาณนี้นะร้อยเก้าสิบแล้วก็ อ่าบาร์ตรงนี้นะ ตัวของ Moto Move ตัวเนี้ย อ่าตัวนี้นะผม Moto Move นะ ตัวที่ใส่เนี่ยอ่าตัวที่ลองมันเนี่ยนะผมนี่ลองตัวนี้นะ Moto Move สองข้างตัวละร้อยนะก็สองร้อยนะผมตัวนี้ อ่าแล้วก็กระจกนี่กระจกนี่ถ้าแบบ ถ้าเอาด้วยนะถ้าเอาด้วยก็จะประมาณบวกไป ตัวนี้น่าจะประมาณร้อยเจ็ดสิบนะผมตัวนี้แล้วก็ อ่าบวกบาร์ตัวนี้นะบาร์บาร์ตัวนี้นะ อ่าบาร์ตัวนี้ก็จะประมาณสองร้อยห้าสิบไปตีไปเลยสองร้อยห้าสิบโอเค แล้วก็ตัว เนี้ยบาร์ที่ขึ้นมาตรงนี้นะผมนี่ตัว L ขึ้นมาตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะประมาณ อ่าตีไปร้อยเก้าบาทนะผม ร้อยเก้าบาทแล้วก็น็อตน็อตตรงนี้ เห็นป่ะ อ่าน็อตน็อตที่ยึดนะน็อตตัวเป็นไทเทเนียมเนี่ยผมไทเทเนียมก็จะประมาณ ห้าสิบบาทนะผมอ่า บวกห้าสิบแล้วก็ ไอตัวยาวนี้นะผมน็อตตัวนี้นะสิบมิลเนี่ยนะผมน็อตเอาไว้ต่อเนี่ยนะข้อต่อนะ ประมาณห้าสิบนะผมตีไปเลยแล้วก็ อันนี้อาจจะเป็นทีเด็ดเลยก็ได้ว่าได้นะผมตัวนี้นะ อันนี้นี่เป็นตัว นี่ตัวจับโทรศัพท์นะผมตัวนี้เป็นของอ่าตัวนี้เป็นของ Moto Move นะตัว Moto Move ตัวนี้นะมันมีของปลอมแล้วก็ของแท้นะ ดูจากเนื้องานนะผมตัวนี้ดูจากเนื้องานแล้วก็ลูกบิดตัวนี้มันจะหมุนง่ายนะเป็นของแท้นะบางคนซื้อมาแบบไม่รู้เรื่องเลยว่ามันเป็นของปลอมของแท้นะอันนี้มันจะหมุนง่ายๆนะผมตัวนี้แล้วก็จะไม่มีเสียงนะ นี่แล้วก็ตัวนี้จะดูเนื้องานแบบละเอียดนะไม่หยาบนะละเอียดนะ อันนี้ก็คือของแท้นะที่แบบละเอียดไม่หยาบเดี๋ยวลองไม่เชื่อลองซื้อแบบราคาประมาณห้าหกร้อยแล้วก็มาซื้อกับตัวอีกราคาหนึ่งก็ประมาณ ร้อยกว่าบาทสองร้อยประมาณเนี้ยแต่ว่างานเหมือนกันเลยนะผมว่าตัวนี้ผมขายอยู่นะ มันจะมีสองเกรดนะผมตัวนี้เป็นงานเกรดแท้แล้วก็งานแบบเกรดแบบของก๊อปอะไรประมาณนี้นะผมอ่า อันนี้ก็จะเป็นเซ็ตเหมือนกันกับฝั่งนู้นเลยนะประมาณนี้นะผมอ่าอันนี้สายไฟอาจจะระยุงระยางหน่อยนะผมตัวนี้ไม่มีอ่า crash bar นะตัวนี้นะไม่มี crash bar นะไม่มี crash bar ใส่ แล้วก็จะมีที่จับนิดนึงนะผมอ่าประมาณนี้นะผม อ่าประมาณนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวมาดูเซตด้านหลังนะตัวนี้ อันนี้ตกอยู่ราวๆหนึ่งพันบาทนะผมตัวนี้นะ ประมาณหนึ่งพันนะเซตด้านหน้าถือว่าแบบ ไม่แพงนะผมว่าเซตหนึ่งพันนะ เห็นปะ มันไม่โฟกัสว่ะ อ่านี่นี่นี่ ประมาณหนึ่งพันนะผมอ่าเซตนี้ประมาณหนึ่งพันนะเซตหน้า เซตหน้ามันพันหนึ่งนะไม่แพงแล้วก็ อ่าได้อุปกรณ์ที่แบบมันเป็นเหล็กแล้วก็แบบทนทานมากนะตัวนี้นะบางตัวที่คนซื้อมานะจะได้ตัวเนี้ยเป็นพลาสติกนะตัวลูกไฟนะเป็นพลาสติกนะ ใครที่แบบได้ซื้อมาแล้วนะที่ว่าคู่ละแปดสิบเงี้ยมันจะถูกเกินไปนะผมอ่ะเข้มชุด rack ด้านหลังนะด้านหลังจะมี อ่า rack ตรงนี้นะผมนี่ ตรงนี้นะผมอ่า rack ตรงนี้ rack ตรงนี้ก็จะประมาณของอ่า นี่ ของเป็นของไอเขาเรียกว่าอะไรวะ S S King ป่ะ S S S สามตัวแล้ว King นะตัวนี้นะแล้วก็แบบมันแข็งแรงมากเลยนะผมแล้วก็ใส่ง่ายมากเลยนะ rack ตัวนี้ก็ประมาณ อ่า เจ็ดร้อยอ่ะตีไปเจ็ดร้อยให้ เจ็ดร้อยเลยอ่ะตีไปเจ็ดร้อยเพราะผมส่งผมสั่งมามันหกร้อยกว่าบาทแล้วก็ถ้ารวมส่งก็ประมาณเกือบเจ็ดร้อยแต่ยังไม่ถึงเจ็ดร้อยหรอก ประมาณนี้นะแล้วก็จะมีตัวล็อกตัวนี้นะมันมากับชุด rack ตรงกล่องท้ายนะตัวไอ้ยึดเนี่ยนะผมนี่ อ่าประมาณนี้นะตัวนี้อาจจะได้ตัดหน่อยนึงนะไอ้ด้านในว่ามันจะเข้าตรงนี้ไม่ได้นะผมนี่สองฝั่งนี้ไม่ได้นะ อาจจะต้องตัดหน่อยนึงนะผมอ่าตัดออกหน่อยนึงแล้วก็ยึดกล่องได้เลยนะผมกล่อง <coughs> กล่องตัวนี้นะผมอ่ากล่องตัวนี้นะกล่องตัวนี้ก็อยู่ราคาที่ อ่ามัน มันหกร้อยกว่าบาทนะ มันหกร้อยกว่าบาทแต่ว่าถ้าแบบรวมส่งนะรวมส่งก็ประมาณ เจ็ดร้อยกว่าบาทนะกันเจ็ดร้อยยี่สิบแล้วกันครับผมอ่า เซตนี้แบบราวๆแบบประมาณนี้นะผมไม่แพงมากนะผมก็ราคาจับต้องได้สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้าประมาณนี้นะผมอ่ะ บวกลบไม่เกินนี้นะผมบวกลบประมาณร้อยหนึ่งนะ ประมาณนี้นะผมอ่ะแหลกก็จะมีตัวอ่าเขาเรียกอะไรวะสะท้อนแสงอ่ะเออแล้วก็จะเปิดได้ตัวนี้ เปิดได้ล็อกได้นะตัวนี้มีที่ยึดอ่าตัวนี้ผม ตัวเนี้ยผมชอบตรงเนี้ยเพราะว่ามันใส่ขาตั้งกล้องใส่อะไรได้เยอะมากเลยนะตัวนี้นะผมโอเค ก็ ราวๆก็จะประมาณนี้นะผมใครแบบ เราสั่งมาติดเองก็ได้นะที่แบบเป็นพวกรถรุ่นอย่างเงี้ยเราสั่งมาติดเองได้ที่บวกที่เป็นพวกเวฟอย่างเงี้ยยิ่งใส่ง่ายง่ายกว่าพวกแบบ X-Max พวก Big Bike อะไรเยอะแยะนะผมราคาถูกกว่าด้วยนะผมตัวนี้ เอาเดี๋ยวดูเต็มๆกันนะเต็มๆก็จะประมาณนี้นะอ่า อาจจะดูแบบ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่า ผมก็มันมันโอเคอะ โอเคแล้วแค่นี้นะผมโอเคแล้วนะผมอ่า ประมาณนี้นะผมถือว่าแข็งแรงนะผมสวย แข็งแรงดีครับ ขับไม่มีสายตัวเนี้ยบางคนที่แบบเออ ซื้อมาแล้วที่แบบมันมัน มันสายเงี้ยผมลองขับแล้วมันไม่สายผมว่ามันอยู่ที่เราแบบตั้งศูนย์ไอตัวกล่องเนี่ยกล่องท้ายแล้วให้แบบ มันได้ศูนย์กับรถหรือเปล่านะผมถ้ามันได้ศูนย์กับรถผมว่ามันยังไงมันก็ไม่สายนะเพราะ ผมใช้อยู่ผมใช้วิ่งอยู่เนี่ยมันก็ไม่ มันก็ไม่สายเท่าไหร่นะผมว่านะ โอเคก็ประมาณนี้นะผมอ่ เรื่องชุดไฟเนี่ย บางคนได้พลาสติกนะผมก็ย้ำเหมือนเดิมมาแหละเพราะว่าผมได้ตัวเหล็กมานะผมก็ถ้าใครอยากแบบ อยากรู้ว่าเออเอามาซื้อมาแต่ไหนบ้างนะเดี๋ยวผมลงให้ใต้คลิปนะผมอ่ะเดี๋ยวไปเลือกซื้อกันได้เลยนะผมว่าใครชอบตัวไหนยังไงนะผมโอเคราคาอาจจะขึ้นขึ้นลงลงนะผมไม่แน่ใจอันนี้ผมลงล่าสุดแล้วให้แล้วผมก็ ลงล่าสุดนะเออลงล่าสุดนั่นแหละผมไม่แน่ใจว่าราคามันขึ้นหรือว่ามันลงแล้วผมก็เพิ่งทำเสร็จไปเมื่อเร็วๆนี้แหละนะผมโอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมโอเคนี่ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไป